สวัสดี สหธมิกทุกท่าน แล้วก็เจริญพรมายังอุบาสกอุบาสิกา วันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์พระสุพจน์ ผาริโนได้นำเอา ข้อวัดปฏิบัติแนวของธุดงควัตร 13 ข้ออ่านมาทีละข้อละข้อวันนี้ก็ถึง ข้อที่ 11 ข้อที่ 11 โสสานิกังคะ ก็คือการอยู่ป่าช้าเป็นวัตรนั่นเอง การสมาทานโสสานิกังคะ แม้โสสานิกังคะก็เป็นอันสมาทานด้วยคำสองคำนี้คำใดคำหนึ่งว่าณสุสานังปฏิขิปามิข้าพเจ้างด ที่อันมิใช่ป่าช้าโสสานิกังคังสมาธิยามิข้าพเจ้าสมาทานองค์แห่งภิกษุผู้ อยู่ป่าเป็นปกติดังนี้ อันนี้เป็นป่าช้า ก็แลคนทั้งหลายเมื่อ หมู่บ้านกำหนด ที่ใดไว้ว่าที่นี่เป็นป่าช้าโสสานิกัง ภิกษุนั้นอย่าพึ่ง อยู่ณที่นั้นเพราะว่าที่นั่น เมื่อศพยังมิได้ถูกเผาก็ยังไม่นับว่าเป็น ป่าช้าแต่ว่าจำเดิมแต่เผาศพแล้วไปแม้จะล้างไปตั้ง12 ปีก็นับว่า เป็นป่าช้าอยู่นั่นเองก็แลโสสานิภิกษุ ผู้อยู่ในป่าช้านั้นหนึ่งไม่ควร ให้ทำที่ต่างๆมีประจำ จงกรมเป็นต้น เตียงตังต่างจัดน้ำฉันน้ำใช้แล้วบอกทำ อยู่ในป่าช้านั้นเพราะ ว่าธุดงค์ข้อนี้หนักเพราะ เหตุนั้นโสสานิกังภิกษุ ควรเป็นผู้ไม่ประมาทแจ้งพระ สงฆ์ พระสังฆ ระหรือเจ้าหน้าที่ ทางการ ทางราชการให้ทราบไว้ เพื่อป้องกันอันตรายอันจะเกิดขึ้นแล้วจึงอยู่สองเป็น สองเมื่อจงกรมพึงชำเลือง ที่เผาศพไปด้วยสาม เมื่อ ไปป่าช้าเล่าก็ พึงหลีกทางในเสีย ตื่นไป ทางนอกเถิด สี่พึงกำหนดอารมณ์ให้แม่นยำเสียแต่ในกลางวัน ด้วยเมื่อกำหนดเสีย อย่างนั้นมันจะไม่ได้เป็นสิ่ง ชวนกลัวสำหรับเธอในเวลากลางคืน ห้า อมนุษย์ทั้งหลายแม้ว่า มันจะเที่ยวส่งเสียงร้องไปก็อย่า ประหารมันด้วย วัตถุอะไรอะไร6อันโสสานิภิกษุจะขาดไป ป่าช้าเสียแม้วันเดียวย่อมไม่ควร พระอังคตระส กาจารย์กล่าวว่า ยังมัชฌิมายามให้สิ้นไปในป่าช้า แล้วกลับเสียในปัจฉิมยามก็ควร7ของเคี้ยวของกินที่อมนุษย์ชอบเช่นขนม โลงงาข้าวเจือถั่วปลาเนื้อนมสดนม น้ำมันน้ำอ้อยงบ โสสานิกังภิกษุไม่ควรเสพ8ไม่ควรเข้าไปสู่เรือนแห่งตระกูลแลนี้เป็น วิธีปฏิบัติแห่งโสสานิกังภิกษุประเภทแห่งโสสานิภิกษุ ว่าโดยประเภทแม้โสสานิภิกษุก็มี3จำพวกใน3จำพวกนั้น ผู้ถืออย่างอุกฤษพึงอยู่ในป่าช้า ที่ได้ลักษณะ3คือมีการเผาศพเป็นประจำมีซากศพทอด อยู่มิได้ขาด และมีเสียงร้องไห้อยู่เป็นนิจสำหรับผู้ถืออย่างกลางในป่าช้าที่ได้ลักษณะหนึ่ง ใน3ลักษณะนั้นก็ใช้ได้สำหรับผู้ถืออย่างเพลาในที่ สักว่าได้ลักษณะป่าช้าโดยในที่กล่าวแล้วก็ใช้ได้ ความแตกแห่งโสสานิกังคะ ก็โสสานิภิกษุ3จำพวกย่อมแตกเพราะสำเร็จความอยู่ในที่อันมิใช่ป่าช้า ส่วนพระอังคุต ระ ภานกาจารย์กล่าวว่า ธุดงค์นี้แตกในวันที่เธอ ไม่ได้ป่าช้านี่เป็นคำแตกในโสสานิกังคะ ความแตกในอโภ ก็คงจะมีเท่านี้ อานิสงส์ของโสสานิกังคะ ส่วนอานิสงส์มีดังต่อไปนี้คือ 1 ได้มรณสติ 2 อยู่ด้วยความไม่ประมาทเป็นปกติ 3 บรรลุอสุภนิมิต 4 บรรเทากามราคะได้ 5 เห็นสภาพของร่างกายอยู่เนืองเนือง 6 มีความสังเวชหนัก 7 ละความเมามี เมาในความไม่มีโรคเป็นอาทิได้ 8 ข่มความกลัวภัยได้ 9 เป็นที่เคารพที่สรรเสริญแห่งอมนุษย์ ทั้งหลาย 10 มีความประพฤติสมควรแก่ทุตธรรมมีความมักน้อยเป็นต้น คาถาสรุป ก็เพราะอำนาจแห่งมรณสติระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆโทษอันจะเกิดเพราะ ความประมาททั้งหลายย่อมไม่ถูกต้องโทสานิภิกษุแม้แต่หลับไปแล้ว อนึ่งเล่าจิตของผู้เห็นซากศพมากเข้า ย่อมจะไม่ตกไปสู่อำนาจของกามราคะ เธอจะเกิดสังเวชใหญ่ไม่เข้าใกล้ความเมาเลยทั้ง จะหาแต่ความดับทุกข์ โดยทางที่ชอบเพราะเหตุนั้นภิกษุผู้มีใจ น้อยไปสู่โน้มไปสู่นิพพานจึง ควรเสพเสนา โสสะควรเสพโสสานิกังคะนี้เพราะ เป็นธุดงค์อันนำมาซึ่ง คุณเป็นอเนกแล นี่ก็คือการอยู่ป่าช้าเป็นวัตร ทุกอย่างเป็นอุบายเพื่อที่จะออกจากกามนั่นเอง แต่ว่า อันนี้เป็น พระซึ่งในพุทธกาลท่านทำแต่ว่าพระทุกวันนี้ ก็ไม่มีข้อวัดเกี่ยวอะไรกับพวกนี้แล้วเพราะว่าพระก็ไม่ได้ค่อยกลัวเรื่องของกามเรื่องของ ความ โลภอะไรต่างๆเพราะว่า ปฏิบัติกันคนละแนวนั่นเองก็คือถ้าหากท่านใดจะปฏิบัติเดินตามรอยพระพุทธเจ้า ก็ให้ถือเอาเรื่องของ การสมาทานเอาข้อธุดงค์ แต่ละข้อนี่มีความยากลำบากแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะปฏิบัติได้ง่ายๆแต่ละข้อนี้ก็ต้องมีการใช้ความอดทนใช้ความวิริยะอุตสาหะมากถึงจะทำได้ แต่ละข้อดังนั้นแม้แต่ได้ข้อหนึ่งก็ถือว่า ได้เดินตามรอยพระพุทธเจ้าถึงความมักน้อยสันโดษถึงความ อุตสาหะถึงความเพียรพยายาม ที่จะละในเรื่องของ ความโลภความโกรธความหลงให้เดินเข้าสู่ เรื่องของศีลสมาธิปัญญาได้ เดินตามอริยวงศ์สี่นั่นเองวันนี้ธรรมะกับพระธุดงค์ขออนุโมทนากับท่าน ที่ติดตามฟังรายการขอให้ท่าน ได้ดวงตาเห็นธรรมได้มรรคผลนิพพานทุกรูปทุกนามเทอญเจริญพร